ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาแกงส้มผักรวมค่ะ แกงส้มผักรวมใส่ปลานิลค่ะพี่น้องคะก่อนอื่นเราก็มาเตรียมผักกันก่อนค่ะ วันนี้จะใส่แครอทหัวไชเท้า ถั่วฝักยาวกะหล่ำค่ะ อ่ะ มาเตรียมวัตถุดิบกันซะก่อนค่ะ เตรียมผักกันก่อนนะคะทุกคน หลังจากเตรียมผักแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง อันนี้คือพริกแกงส้มค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิใส่ปลากระป๋องลงไปตำเป็นน้ำอ่าเป็นน้ำซุปมันค่ะพี่น้องค่ะอ่ะเดี๋ยวก็จะเอาปลากระป๋องลงไปตำใส่กับพริกแกงนี่แหละค่ะ ตำแล้วก็สิมา ผัดพริกแกงค่ะ ผัดพริกแกงที่เราตำเมื่อกี้นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ค่ะตำใส่ปลากระป๋องมังหันนะคะเอาลงมาผัดน้ำมันค่ะ พริกแกงหอมแล้วเฮาก็สิมาใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วเราก็จะมาเทใส่หม้ออีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อที่ว่า จะใส่ผักเนาะค่ะผักมันหลายมันต้องใส่ มันต้องใส่หม้อค่ะพี่น้อง ก่อนเฮาจะใส่ผักเฮาก็มาปรุงกันซะก่อนค่ะใส่ชูรสลงไปค่ะนอผง เกลือตามด้วยน้ำตาลค่ะพี่น้อง กะเฮาชอบรสใดกะใส่ลงไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จะหวานมากหวานน้อยอันนี้คือน้ำบักขามค่ะ คั้นน้ำบักขามเพื่อที่สิใส่กับแกงส้มเนาะค่ะ หลังจากที่เผาปรุงแล้วเนาะค่ะปรุงแล้วใส่หมดซุอย่างแล้วเราก็มาใส่ผักค่ะ เอาผักที่สุกยากลงไปก่อนค่ะพี่น้องนะคะกะหล่ำค่อยใส่ทีหลังค่ะ สุกแล้วค่ะ ปลาก็สุกแล้ว เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างค่ะพี่น้องคะมา มาแซ่บๆนำกันค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ